โอเคนะครับผมตรงนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับจำนวนเงิน200 บาทนะครับผมเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet แบบโดยตรงเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะมีเงินฟรีแบบนี้นะครับ200 บาทฟรีนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปหาเงินฟรี True Money Wallet แบบโดยตรงเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะมีเงินฟรีเข้า True Money Wallet นะครับ200 บาทนะครับแบบที่ผมได้รับมาเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงิน True Money Wallet กันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับโอเคสำหรับแอปที่ผมใช้ในการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับ200 บาทล่าสุดเนี่ยผมทำเงินจากแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Step Go นะครับในส่วนของแอปนี้นะครับดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับที่ Google Play Store บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะครับหรือว่ายังไม่มีในส่วนของแอปนี้เนี่ยก็สามารถไปค้นหาชื่อตามด้านซ้ายมือได้นะครับผมจะขึ้นชื่อการดาวน์โหลดไว้ให้นะครับหรือว่าจะกดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้กดลิงก์กดติดตั้งได้เลยนะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครของแอป Step Go เนี่ยผมจะแนบไปให้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับสามารถรับชมได้ตั้งแต่คลิปแรกเลยนะครับว่าสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับแล้วก็รวมไปถึงขั้นตอนการใช้งานการถอนเงินต่างๆนะครับดูได้จากคลิปที่ 1 เหมือนกันนะครับตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของบันทึกการถอนเงินหรือว่าประวัติหรือว่าหลักฐานการถอนเงินล่าสุดที่ผมได้ทำการถอนเงินออกไปจากแอปนี้นั่นเองนะครับผมได้ทำการถอนไปเมื่อวันที่4นะครับเดือน 11นะครับ2022นะครับเวลาก็ประมาณ 12:12 น.ที่ผมได้ทำการถอนไปนะครับสถานะด้านหลังนะครับผมขึ้นว่าเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือเขาอนุมัติยอดเงินแล้วก็ส่งเงินโอนเงินเข้าบัญชี Wallet ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับตามที่ผมได้เปิดให้ดูตั้งแต่ต้นคลิปเลย200 บาทที่ผมได้รับมานะครับจากแอป Step Go นั่นเองยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังเล่นอยู่ก็ยังเล่นต่อไปได้นะครับส่วนคนที่ยังไม่เคยเล่นเลยก็ลองดาวน์โหลดมาเล่นกันดูได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการใช้งานต่อไปกันเลยนะครับในส่วนของเมนูของแอป Step Go นะครับมีทั้งหมด3เมนูด้านล่างนะครับมีหน้าหลักรายงานและก็ของฉันนะครับก็ให้เราดูที่เมนูด้านล่างเนาะให้เรากดที่เมนูของฉันนะครับเมนูที่3นะครับจากนั้นนะครับผมตรงนี้เนี่ยมันจะมีคำว่ากรอกรหัสเชิญการกรอกรหัสเชิญตรงนี้นะครับเป็นการกรอกเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเริ่มต้นการใช้งานของแอปนะครับใครที่อยากจะรับคะแนนเริ่มต้นเนี่ยก็กดเข้าไปที่การกรอกข้อมูลตรงนี้เลยนะครับคุณจะกรอกหรือว่าไม่กรอกก็ได้นะครับตรงนี้ไม่มีผลในเรื่องของการถอนเงินนั่นเองนะครับการป้อน ID คำเชิญของเพื่อนนะครับเพื่อรับ 5,000 เหรียญทองตรงนี้ถ้ามีของเพื่อนแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยแต่ถ้ายังไม่มีนะครับก็ดูที่รหัสโค้ดทางด้านซ้ายมือได้นะครับผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้นั่นเองสำหรับวิธีการหาในส่วนของคะแนนเหรียญทองนะครับเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับทีละอย่างนะครับว่าต้องทำอย่างไรนะครับเรามาดูที่อันแรกเลยนะครับด้านบนซ้ายมือตรงนี้นะครับเขาเขียนว่ารางวัลเช็คอินนะครับตรงนี้เราสามารถเข้าไปกดรับคะแนนได้เลยนะครับสำหรับตรงนี้นะครับผมกดรับได้วันละ1ครั้งนะครับเป็นการเช็คอินเมื่อเราเข้าใช้งานในส่วนของตัวแอปนั่นเองวันละ 300 คะแนนนะครับผมก็สามารถกดเช็คอินแบบต่อเนื่องได้เลยนะครับถ้าเราเข้าใช้งานแอปทุกวันนะครับรับคะแนนฟรีได้เลยสำหรับต่อไปนะครับผมสำหรับคะแนนที่มันขึ้นนะครับวงกลมตรงนี้นะที่เป็นเหรียญทองนะครับเราสามารถกดรับคะแนนได้เลยนะครับผมสำหรับคะแนนตรงนี้นะครับก็ถ้ามันขึ้นมาเราก็กดเก็บคะแนนเข้าในส่วนของการรับคะแนนได้เลยนะครับนี่ครับกดเข้าไปนะมันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับเราสามารถรับแบบคูณ2ได้ด้วยนะครับเราจะรับคูณ2หรือว่าไม่รับคูณ2ก็ได้แล้วแต่เรานั่นเองนะครับก็กดเก็บคะแนนฟรีได้เลยนะครับต่อไปนะครับผมด้านขวามือตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของการดูวิดีโอหรือว่าดูโฆษณาเราสามารถดูเพิ่มเติมตรงนี้ได้เพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนนะครับต่อไปฝั่งซ้ายมือนะครับตรงนี้ที่เป็นรูปเพชร500เพชรเนาะสำหรับ500เพชรตรงนี้นะครับเราจะต้องทำการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนด้วยนั่นเองเพื่อที่จะทำภารกิจตรงนี้ให้สำเร็จนะครับถามว่าตรงนี้เล่นอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการจับรางวัลนะครับในส่วนของเพชรนะครับเพื่อที่จะรับให้ครบนะครับผม500เพชรเนาะเราจะต้องหาเพชรให้ได้อีก10เพชรถึงจะเต็ม500เพชรและจะได้รับในส่วนของ500เพชรตรงนี้มีระยะเวลานะครับอยู่ที่12ชั่วโมงนะครับ12ชั่วโมงตรงนี้นะครับซึ่งเราจะมีสิทธิ์ในการจับรางวัลแค่3ครั้งนะครับถ้าเราอยากรับสิทธิ์เพิ่มเราจะต้องไปแนะนำหรือว่าไปเชิญเพื่อนถึงจะได้สิทธิ์ในการหมุนตรงนี้เพิ่มนะครับถ้าใครไม่อยากรับเพชรตรงนี้ก็กดย้อนกลับไปเลยก็ได้นะครับผมเราก็มาดูตรงนี้ต่อเลยนะครับสำหรับหลักๆของแอปนี้นะครับผมก็จะเป็นการ เดินนะครับเดินออกกำลังกายเบาๆนะครับเดินออกกำลังกายตามปกติของเราหรือว่าเดินต่างๆนะครับที่เราเดินเนี่ยเราสามารถทำเงินจากการเดินได้นะครับเพียงแค่เราขยับมือถือก็ได้นะครับต้องเปิดอินเทอร์เน็ตเปิดแอปนี้ไว้นะครับผมแล้วเราก็กดปิดหน้าจอก็ได้นะเพียงแค่เราเดินนะครับมันก็จะทำการนับจำนวนก้าวให้เรานะครับหรือว่าเราเขย่ามือถือก็ได้นะครับมันก็จะขึ้นเหมือนกันตอนนี้ก็เขย่ามือถือให้ดูอยู่นะครับเห็นไหมมันก็จะบวกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเมื่อเราเขย่านะครับหรือว่าการเดินของเรานะครับมันก็จะบวกให้เรานะครับเราสามารถใช้ตรงนี้เนี่ยในการแลกเปลี่ยนเป็นคะแนนได้นะครับในส่วนของการเดินตรงนี้นะครับเราเปลี่ยนเป็นคะแนนนะครับแล้วก็นำคะแนนนะครับไปแลกเป็นเงิน True Money Wallet ได้นะครับผมตรงนี้นะครับผมก็เขย่ามือถือไปทั้งหมด80กว่าครั้งแล้วนะจะครบ100แล้วนะครับนี่ผมนั่งอยู่กับที่นะครับแล้วก็เขย่ามือถือให้ดูนะครับว่ามันจะขึ้นแบบไหนอย่างไรนะครับพอมันมีประมาณนี้แล้วนะครับเราจะทำการแลกคะแนนตรงไหนนะครับตรงนี้มันเขียนคำว่าแลกเหรียญทองนะครับก็ให้เรากดเข้าไปแลกนะครับมันก็จะรวมคะแนนให้เราที่ด้านบนขวามือตรงนี้นะครับอันนี้คือช่องทางในการหาในส่วนของคะแนนนะครับเลื่อนลงมานิดนึงนะครับตรงนี้เนี่ยเขียนคำว่าชวนเพื่อนมาสร้างรายได้นะครับการชวนเพื่อนนะครับก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคลนะครับในการแนะนำหรือว่าในการเชิญเพื่อนเนาะเราจะเชิญหรือว่าไม่เชิญก็ได้นะครับถ้าเราอยากมีรายได้เพิ่มนะครับอยากมีคะแนนเร็วขึ้นนะครับก็ไปแนะนำหรือว่าไปเชิญเพื่อนนั่นเองการเชิญเพื่อนนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นยูทูบเบอร์นะครับเป็นคนธรรมดาปกติก็สามารถแนะนำกันได้นะซึ่งการแนะนำเพื่อนนะครับเราสามารถแชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok นะครับได้หมดทุกช่องทางเลยนะครับเพียงแค่เรากดเชิญทันทีตรงนี้เลยนะครับแล้วก็กดคัดลอกเนื้อหาตรงนี้นะครับนำไปโพสต์ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ตามที่ผมได้แจ้งไปเนาะตามกลุ่มงานออนไลน์บน Facebook ก็ได้กลุ่ม True Money Wallet กลุ่มเกมนะครับต่างๆนะครับเยอะมากลองไปทำเป็นรูปภาพนะครับเขียนข้อความที่น่าสนใจอธิบายการใช้งานแล้วก็แปะลิงก์แปะรหัสโค้ดให้เขาดาวน์โหลดนั่นเองนะครับตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของตัวคุณเองเนาะว่าคุณเนี่ยจะนำเสนอแอปนี้ด้วยวิธีไหนให้คนรู้จักให้คนเข้าใจมากที่สุดนะครับการแนะนำเพื่อนนะครับจะได้รับคะแนน80,000 คะแนนต่อ1คนนะครับก็มีกฎ3ข้อที่เราจะได้รับคะแนน 80,000 เต็มๆเลยตรงนี้นะครับรับรางวัลอย่างไรก็ให้เราอ่านรายละเอียดตรงนี้ดูตรง 20,000 คะแนน50 เพชรและก็ 60,000 คะแนนนะครับเราสามารถทำตรงนี้ได้เหมือนกันครับต่อไปนะครับก็เป็นการหมุนวงล้อนะครับเราก็เข้ามาหมุนวงล้อเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเพิ่มเติมได้หมุนวันละ10 ครั้งได้เลยนะครับตรงนี้เนาะรับคะแนนได้ตั้งแต่20 คะแนนถึง 10,000 คะแนนเลยนะครับก็ลองเข้ามาดูนะครับบัตรขูดนำโชคนะครับก็เป็นการขูดบัตรนำโชคนะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนแล้วก็มีสิทธิ์ลุ้นรับเงินรางวัลด้วยนะครับอยู่ที่10 ดอลลาร์เนาะประมาณ300 กว่าบาทนะครับผมแต่ว่า10 ดอลลาร์นี้เขาคงจะไม่แจกหรือว่าให้เราง่ายๆนะมันก็อยู่ที่ดวงในการเล่นตรงนี้นะครับก็เล่นไม่ยากลองเล่นดูนะครับต่อไปนะครับผมก็เป็นในส่วนของ Super Slot นะครับหมุนรับคะแนนฟรีเลยนะครับหมุนได้10 ครั้งนะครับผมวิธีการเล่นก็กดเริ่มได้เลยนะครับผมเมื่อครบตามจำนวนเราก็รอในวันต่อไปในการหมุนนะครับอันนี้เล่นไม่ยากนะทุกคนสำหรับภารกิจอื่นๆนะครับเราก็สามารถเข้าไปเล่นเข้าไปทำภารกิจเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเพิ่มนะครับเราก็เลื่อนลงมาดูด้านล่างได้เลยนะครับประมาณนี้ในส่วนการทำภารกิจต่างๆนะครับก็กดไปที่คำว่าไปสำเร็จนะครับแล้วก็เข้าไปทำภารกิจนะครับต่อมานะครับผมในส่วนของเมนูที่2นะครับสำหรับเมนูที่2ตรงนี้ก็จะเป็นการจัดในส่วนของการเดินของเรานะว่าวันนี้เราเดินไปกี่ก้าวนะครับกี่กิโลนะครับผมมันก็จะแจ้งให้เราเนาะครับเราก็มาดูได้ในแต่ละวันนะครับแล้วก็การจัดอันดับนะครับของเราแล้วก็ของเพื่อนเรานะครับผมประมาณนี้ต่อมานะครับผมเรามาดูในเรื่องของการถอนเงินนะครับก็กดมาที่เมนูของฉันนะครับแล้วก็ดูที่ด้านบนตรงนี้จะมีในส่วนของคะแนนนะครับที่เรามีอยู่นะครับแล้วก็กดไปที่คำว่าถอนนะการถอนเงินนะครับก็มี2ช่องทางให้เราเลือกนะครับมี True Money Wallet นะครับแล้วก็ PayPal นะครับสำหรับ True Money Wallet นะครับขั้นต่ำในการแลกเปลี่ยนนะครับอยู่ที่ 120,000 คะแนนนะครับบวกนะครับ300 เพชรเนาะก็คือแลกได้10 บาทขั้นต่ำนะครับถ้าเราจะถอนเนี่ยก็คือเราจะต้องมีในส่วนของคะแนนเหรียญทองนะครับแล้วก็จำนวนเพชรในการแลกนะครับไม่ต้องเชิญเพื่อนก็ถอนเงินได้นะ100 บาท200 บาทแล้วก็500 บาทนะครับแลกเงินได้500 บาทเลยนะครับรายละเอียดก็ตามนี้เลยนะครับตอนนี้นะครับผมมีในส่วนของคะแนนอยู่ที่ประมาณ 3.3M นะครับก็ประมาณ3,300,000 คะแนนผมสามารถแลกได้ที่200 บาทนะครับผมก็กดไปที่200เนาะแล้วก็ดูจำนวนเพชรของเราด้วยนะครับว่าสามารถแลกได้หรือยังนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับก็ให้เรากรอกในส่วนของเบอร์ของ True Money Wallet นะครับหรือว่าเบอร์บัญชี Wallet ของเรานั่นเองเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินโอเคนะครับผมก็ได้ทำการถอนเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับรอการตรวจสอบนะครับถอนไปล่าสุดนะครับในวันที่10ในวันที่7นะครับเดือน11เนาะ 2022 เวลา 16:00 นเลยนะครับที่ผมได้ทำการถอนไปเมื่อกี้สำหรับใครที่ยังทำอยู่ก็ยังทำเงินต่อไปได้นะสำหรับแอปนี้นะครับยังจ่ายปกติเหมือนเดิมนะครับถ้าผมได้รับเงินยอดนี้แล้วเดี๋ยวจะลงคลิปอัปเดตให้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ